สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
กับบูธกิจกรรมพิเศษด้านหน้านะคะ
มาแล้วมาแล้วค่ะพี่น้องมาแล
นี่ลอกนั่นเรามาให้แล้ว
้ว
อีกผู้สาวที่ดี
ลอกนี้ก็ได้ค่ะต้องเป็น กลมง่ายๆ ล่อเลียนล่อเลียน
กับสมุนไพรหญิงอ่อน
ใช่ค่ะบูธกิจกรรมของเราอยู่ด้านหน้านะคะโปรโมชั่นของเราก็คือซื้อครบ 200 บาทรับบัตรฟรี 1ใบ
มาเฮ็ดมาไล่แล้ว หลังจากที่ ไม่สบายพักร่างกายนะคะพี่น้องนะคะ ถืกฝนฮะ
แต่เอาแบบ
เออพักหาย
หน้า ง่ายๆ
ถือบัตร
มาคืออันนี้แท้
บัตรราคา 100 บาทเพิ่มเงินอีกแค่100 บาทได้สบู่ก้อนใหญ่ถึง6ก้อน
เอากล้องหน้าเดี๋ยว
ปกตินะที่จะอยู่ที่
ก้อนละ 38 บาทเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
240 บาท
เอาไว้
แต่วันนี้ตรวจเฉลี่ยแล้ว6ก้อนใหญ่ในราคาเพียงแค่
เดี๋ยว stop ก่อนก็ได้ เอาจาก8 นาทีก่อนได้อพี่น้อง
เขาประกาศอุ๋งอิงอุ๋งอิง
เอาอันนี้ก็ยังอุ๋งอิงมัน เอาไว้
ไม่ยังล่ะ
นั่นอาบน้ำบ่ละจะสิกอดมาตาไก่แต่บ้าน อุ้ยใส่เสียไรอย่างไรดิพี่โอพีมาสั่นพอ โอ้ยเสียไรไล่เสียบ่นี่เนาะ
เพิ่นสิอาบอยู่ยังทันครบ7
โอ
มื้อ้
มาเซ็กซี่แท้
ไม่ ว่าแต่มึงลงไปหยัง
อันนี้มันเป็นอุ๋งอิง
ไม่หยังอ่ะ
ใหญ่เขา
ผู้ใดเอ่ยเพิ่น
อุกอัง
โอ้
มาเอาหนูมาเอาข่อยคืนได้ใหญ่
ฮะเอ้ยแม่กูแม่มึง
เอาข่อย
เอ้ยแม่มึงติ
จะเป็นแม่ข่อยทีเดียวนี่
เออ
อาแม่จะไหนมาเถ่าแท้
นั่น คันว่ากูเฒ่ามึงก็ฆ่ากูถิ่มซะ
มาเอาคืนลงมา
เพราะกูเป็นแม่
เออนู่นละข่อยคืนมันนี่
ยากแต่น้ำกู
ยืนขับพูด โอ้
ไม่อยากเลย
ว่าเหลี่ยมนั่งข้างขาง
ดูใส่หลอดไฟกับเป็นเนาะ
ว่าเหลี่ยมสันดอก
มันเป็นหยัง
หัวสูงหลอดสูง มาอันนี้ขึ้นมา
แล้ว
เอามาเอากูขึ้นทำไม
อ้าว ขึ้นมา
มึงมาเอากูคืน
เอาขึ้น
เออ
อยากมาเรียนลงไปเห็นยังนอ
มึงนั่นน่ะ
เอาซื้อเสร็จแล้วกันว่ามือเอาไปแล้ว
นะ มาบัดนี้
เราจะขึ้นจังไหนละบาทเนี่ย
ไอ้นั่นมันสำบายดี
มัน ยากเนาะ
เรา
ดึงขึ้นมันก็แล้วได้เลย ปัญญาอ่อน
ไป
พี่น้องเอ้ยไปไหนอีก
ถือฝน 3 มื้อ4
เจ็บเต้า
มื้อต่อกันเนาะ
ไม่อยากเก็บเก่า
คอยละอุกอ้างอุกอ้าง
อุ้งหยัง
แต่จะคอยท้องนี่ถ้าคนอื่นท้องเขาก็อยากส่งอยากมาขามไปสิหรอก
เออ
แต่ว่าคอยท้องที่ปอบไปจะได้ก็อยากขี่อยู่วัดมือ
เอาดิ
จะมันเดือดมันเมื่อนมันคือบ้านคือเมืองเขา
เออไปจบเขาเรื่องเขาจะมือออกไปเป็นงานได้ยังไง
นี่ละกูจะให้มันเอาคายุกระลูกกูนี่
เอาผู้ใดล่ะ
บักจุนใจนี่ล่ะ
นั่นเนี่ย พี่โอป้า
มื่อนั้นเล่นอยูเสือโกกกูก็เห็นมัน
ว่าท่านได้บรรลุนิติภาวะได้นี่
นะ
เออแถวนาว่าท่านได้โป่งกันเล่นอยู่ไหม
วันน้ำนมวันเกิด
แน่
คุณน่ะกินโสมโอที่ยิ้มเปื่อยๆนะ
แม่นสอยดาวบ่นั่น สอยดาวบ่นั่น
โจกโจกโจก
สอยดาวจ้า
โจกไห
เออ
โอ้ดูได้ไปโจกอยู่
มึงไปโจกอยู่ดิ
เออ
เป็นจังไดล่ะ
บ้านเนี้ยก็จะมาโจกคนละ100 200ว่าสันได้กับคู่กับตาเนี่ยบ้าน
จ้า
เออมันไปโจกเบิร์ด 2,000
เป็นตาย้าน
ได้รถอยู่
น่า
ฮะ
ดีตัวละสิฮะ
ใช่ละบัดนี้กูดีใจน้ำลูกสาวแม่
ทางโน้นค่ะ
ได้จักรยานได้มอเตอร์ไซค์
รถ รถดี
ไปตรงร้านน้ำคุณย่าค่ะอยู่หน้าร้าน
ได้สี่ห่อพุ่นอ่ะ
หลายโพดดอกแนวนั่น
อยู่หน้าร้านน้ำอยู่หลัง
อะ ครับเอาพอมันพักกันเมียตีรถแห่บ่สามคันสี่คัน
พี่ มือเนี่ย
เออ
พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดฮ้อนบ่พี่น้อง
บอเต้นสีแดงๆ
กะทิฮอนก็จะทำที่แดดๆว่าไหนใครมีพัดมียกขึ้นหน่อยค่ะ
สีเขียว สีส้ม แล้วแต่มื้อเขาสิกางไง
อายกขึ้นแล้วก็โบกสไลด์ไปมาโบกไปมาโบกไปมา
โอ้ย มุเจ้าก็ไปพักกันเป็นบ้าน้ำลูกบ่ ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิด พี่น้องเอ้ยข่อยก็อยู่โคราชพุ่นละแต่ว่าข่อยก็มาเอาผัวอยู่นี่
เอาผัวอยู่ใส่
อยู่นี่ละ
ว่า
อยู่บ้านนั้นท่าสะอาดนี่
ผัวเจ้าซื้ออย่าง
ว้ายมึงหูจักดิ
จากแน่มึงอย่างเลย
กูเขียนไว้ เนี่ยผู้ใหญ่แก้มเนี่ย
มันหลานเลยโกงทีเดียว
บ่แม่นบักสนใจกันแล้วกัน
ว่าเอาดอกไม้ข่อยนี่อยู่
เอ้ยอยู่นี่เพิ่นจูดผู้พี่น้องอายุอยู่นี่เพิ่นบ่ได้จูดผู้แต่ว่าเมื่อคืนนี่จูดผู้
เออ
อยู่อีหยังก็เหรอบ่ระเบือเนาะ
บอละคืออำเภอบอละคือ
เป็นจังได๋จะว่าขอระเบือ
ที่แรกข่อยมาไม่ได้ว่าขอละคือไปอ่านนะครับเอาบอกไปไม่ตัวนี้ข่อยมากันเลยว่าบอละ
มันบ่มีดอกอำเภอขอระเบือเอาเบอร์บ่ระเบือเมื่อคืนนี่จูดผู้งามๆแต่ว่ามีแม่ใหญ่หนึงบ่เอิ้นผู้น้ำหมู่พี่น้อง เออว่าแต่ผู้จูดตุ่มต้นน่ะอุ้ยหีหล่นเพิ่นว่าเพิ่นว่า
ที่ว่าจังซั่น
จักจะได้จังว่าจังสั่นซะเด้
ได้เลยล่ะ
กูก็เลยเคลียร์หาแล้ว
จะหาหยัง
เคลียร์หาหีแล้วแหละเศร้าเนาะ
โอ้
วันนี้พวกเกียรติกินลงห้องยุติละบาท
เออวางแรกกูก็เข้าห้องน้ำอยู่นี่ล่ะกูศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
เนี่ย
นี่ห้องน้ำอยู่นี่
เออ
แฮงมีหน่อยๆซะแหละสาวหน่อยเพชรบ้านแพ้กับ300ชีวิตพุ่น
เนี่ย
ก็ลงจากรถแต่กระหอบท้องเจ้าของแลนกูจูกูจูทึงหายทึงด่าเจ้าของ
ได้
เอามันเห็นมาหา
จักสิเนาบ่เนาได้เลยเนี่ย
เอาจังสิแม่ยายมอดสิบอก
บอก
ถ้ามันบ่เหมิดขึ้นนี่เด้อเจ้าอยากเหมิดบ่
วงเดียวกันบ่นี่ 30,000น่ะ
อยากเหมือนตัวเนาะ
คอยสิบอกสูตรคอย
มีสูตรดีติ
เออเอากระดาษปากกาไปเขียนไว้ติดไว้หน้าร้านทุกร้านเลยทั้งนอกทั้งในพร้อม
เป็นคาถาบอกครับ
แม่นบ่แม่นคาถาเขียนเลย
เขียนว่าจะไหนครับ
โรงทาน เขาว่าเบิดเดี๋ยวนี้เตะปากกูโลด
เด้อ
โอ้
แซ่บแต่ว่าเผ็ดเผ็ด
ขอโทษพ่อ จะเป็นบอกคักบอกแน่เนาะนี่เมียผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งโอ้ยกูกับเมียผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่กล้าหือตีกูน่ะเมียผู้ใหญ่บ้านคักๆเนาะผู้ใหญ่อำพรนี่
อยู่ในนั่น
เอาอยู่นี่ติ
พอกูทันอยู่ใน
ข่อยว่าได้ไปหาหลวง
เอา ผู้ใหญ่บ้านข่อยก็เป็น
ข่อยเห็น
ผัว
มาไล่ก่อน
ข่อยก็เป็นคู่ผู้เด้
อยู่ไสอยู่หนองกรุงไกลหน้าดิมึง
ว่าอยู่นี่ละบ้านเฮานี่ละ
นี่
เป็นคู่สุที่แม่
นี่เอาคุณครูก็มาของแปลก
เอาผัวเฒ่ามันเป็นเงินต้องอันแม่
ได้อยู่นะ
บ่
เออแต่ตีนิทานก็สิเป็นของข่อยเบิด
เอาพวงเดียวเลยบอก
นี่กูมาตั้งแต่เช้าเช้าพุ่นมากันได้ยินแต่เสียงคุณครูอย่างกูเพิ่นประกาศเป้าเป้าอยู่นี่
นำมาแล้วมันบอก ไปพักได้ที่พักหรือยังคะ
ประกาศว่าจังได
ใหม่มาก
เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็ว่ามื้อนี้ดีใจหลายหมอลำคณะใหญ่มา
ทางหาว่าหันแต่ว่าบ่ทันได้โทร
อยู่ซื้อใดจ้ะ
บ้านเฮาเด้อเราก็ว่าไป
เออ
แต่ว่ากูบัดย่างไปพูดกูตีหลังพุ่นไปพ่อหลวงพ่อ
มันมีแต่ขึ้นอำเภอพ้นน่ะ
ไม่หยัง
เออ
ไม่ไกล
วัดแม่นไปกราบเพิ่น
ทางงาน 25
เออ
ที่แรกเพิ่นเห็นกูเพิ่นก็ว่าจะเอามิตรทินให้นั่นล่ะพอดีมิตรทินเบิดเพิ่นได้ให้พรกู
ถ้าเราพักที่นี่2 คืนเราได้ไหมคะหมายถึงว่าไปได้ทั้งสองงานไหมหรือว่า
บ่ได้หนังสือไปหาพระ
มันห่าง 50 โล
สิไปขอมิทิน
ขอพรเพิ่นให้
แต่ว่า
50 โลก็ออกไวหน่อย
เออ
คันพัก
ไม่เป็นไร
กันว่านั่นก็เบิด
บ้านไผ่กับห่าง 50โลคือกัน
เอาพี่น้องจังสิเด้
ไม่หยัง
ข่อยมานี่ข่อยอยากว่ามาจ้างหมอลำ
เพราะว่า เมืองพ้นแล้วกับบ้านไผ่
ไป
ข่อย
เนาะพี่เกียมเนาะ
จ้างหมอลำกับแจกเขาหาอีแม่
แม่น มันบ่ไกลดอกบ้านแฮดบ้านไผ่ไกลเออไกลๆ
กูบ่ทันไอ้ของ
จ้างหมอลำได้เดือนใดล่ะ
กันล่ะ
เดี๋ยวหนูแชร์ให้
ครับ
เรียนดับค่ะ
ดูก่อน
ก็ฮู้อยู่แล้วว่าเดือนดับนั่นน่ะมือจักคำซะเด้
บ่คันบ้านนอกเฮา50 โลพี่
เอากะคำชูมือบ่แม่น
เพราะว่ารถมันบ่ได้ติดอยู่ในกรุงเทพในกรุงเทพ30โลก็ไกลซะ
โอ้ย บ่แม่นไล่จากเดือน 5เดือนนี้ไปนะ
อย่าว่าขอที่ 10 โลนี่ค้นคว้าไปชั่วโมง
เดี๋ยวมือที่ 39
เดี๋ยวหนูส่งให้ดูก่อน
โอ้ยมันบ่มีดอกจากมกราถึงเมษาปี68ตอนนี้สาวน้อยเต็มหมดแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเขาพักอยู่บ้าน
เอาเต็มแล้ว
ไผ่
ไปจ้างหนังเฮา
อยู่แล้วอ่ะไปบ้านแฮดจังไดก็50 โลแต่ว่ามันเป็นทางตรง
เดี๋ยว ยังมีอีกวงหนึ่งอยู่
วงไหนอีก
สิเปิดวงวันที่
แม่นบ่พี่แก้มเพราะว่า
31สิงหาสิฮอดนี่ล่ะ
มันอยู่ระหว่าง
ศิลปินกำลังรับเขามาออดิชั่นมิตรผู้บ่าวอายุ
แม่น มันอยู่ระหว่างกลาง
15-16 ปี
15 16 ปี
ใช่ตอนนี้170กว่างานแล้ว
ถ้าสัตว์กู 14 ปีนี่กูก็สมัครได้มันบ่นี่
เป็นหลังเป็นหลังอยู่แต่ว่าหนูยังไม่โทร
อายุสิครับ
พ่อสอกู
เห็นอยู่ในรีวิวว่า690แต่ว่าหนูยังไม่โทร
ว่า
ตอนนี้ 170 งานยังไม่ได้ตั้งเลยสาวน้อยลำเพลินโชว์
มันไม่ไหม้ดีอ่ะ
เออ
ตอนนี้พระเอกมาออดิชั่นอยู่หลังเวที
มีอันนี้แหละใหม่กว่าเพื่อน
ใจออกมาเบิ่งเลย
แล้วก็มีเก่า
มานี่พิจารณาอายุ15-16
เก่า
ปีบักลามาลงมาออดิชั่นนี่แหละไทยล่าปีรถมา
เด็กน้อย
มาจะได้กับฟังเสียงรถนี่มา 16 ปีเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนวะ
แต่พ่อบักลากับเด็กน้อยวัด
ว่าไปได้มาแต่ไหนอ๋อไปเห็นแล้ว โอ้ยที่แรกก็งงอยู่ว่า มันไปได้มาแต่ไหน
เดี๋ยว
นี่ไงแม่ฮักแม่ฮักอยากติดกี่ลูก นี่ตรงนี้ก็ว่าง
อันมึงไทยบ้านหนองเข้มติ
ตรงนี้ก็ว่าง เดี๋ยวตรงนี้ก็จะว่างเลย
เอาให้ทั้งสองข้างเลย
ตรงนี้ไม่ติด
ตรงนี้ไม่ติดชื่อ
เอาตรงนี้ติดชื่อ
บอก
เนี่ยหนีจะมาหาก่อนก่อน
โอ้ย แม่หน่อยไม่อยู่
กัน
อันนี้เราพูดใส่กล้องเลยนะ
พูดไปอยู่น้ำบักกันสุดใจคุณได้เพิ่นมากวนหมอลำ
แม่หน่อยไม่อยู่เราจะติดรูปเยอะ
อยู่น้ำหมูสนใจไหนจะบ่เคยเห็นหน้าข่อยติ
วันนี้เราทำอะไรตามใจ
ข่อยน้องนายกเลย
เนี่ย
นายกไหน
นายกมันหล่มเด้
เหมือนมิกกี้เมาส์
โอ้น้องชายเรา
อ่ะ ฟังหมอลำติ หมอลำลำสั่ง
หมอลำนี่
ลำ
เบิ่งโครงสร้างคือจังไทยบ้านกุดหน้าดี
ไม่ฮักอ่ะไม่ให้กำลังใจเลย
เอาคือบ่ลำ
เอาเขาล่ำอยู่อีปอบนี่ก็ได้
บ่ลำจะไหนมาเถ่าแต่ว่า
เสียรับบอลเลย
ลำ
แล้วสมมติตัวพานี่
มีใครเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
มีน้ำเสือว่าขุนแผ น
ร้าน
เสียงมันคือไทยอำเภอแก่ดำ
อันตาซื้อกับว่าเป็นตาฟังเพราะยังแล้วมึงสิมาซื้อค่อยแข็งจังได
มึงเอากี่ตมเฮ็ดหูติอีปอบมึง
ว่าไม่กินหรอก
ค่อยแข็ง
อ้วน
เขาชื่อขุนแผน
พรุ่งนี้ค่อยลด
แผนโอ้แผนหลายๆสั่ง
คุณรับหมอเสกูว่างัน
แผน
ขุนแผ
เนาะไม่ลดเนาะ
น
พ่อแม่เอ๋ย
นั่น
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจที่เขาว่าเมียไปมีสู่
แสดงว่าหมอลำ
วันทองเอ๋ย สิบุยเพมาชีบ้ามึงจะต้องหมุน สังมาสมแทงมือนี้ชีบ้าเจ้าสิบอยัง โอ้โอ้ย รอ
แสดงว่ามันเป็นลูกกำพร้าเด้อ
คือหัวใจว่าลูกกระพร้าครับ
นะ
เอามันมีหมองหนึ่งมันบอกอยู่นี่
มองไหน
มันเดินหาแม่มัน
เอิ้นเติ้งเลยนี่
พ่อแม่เอ้ย
โอ้ยก่อนล่ำเขา
แต่ลูกซ้ำนี่แม่สิบ่ใหญ่พุ่น
สมนามเป็นตามทั้งเดิม
ว่าต้องสะกดดอก
เขาเลยอีกมีนามเรียกว่าขุนแผน
เอาน้ำ
พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวนี้สิบวันสาหาบลือเขาก็บอกว่าเมียเขามีสู่ใหม่
ในลบพื้นหลังออก
ขุนแผนแสนเสียใจ
ข้างใต้สี
เมียเราไปเล่นสู่มันนั่นกษัตริย์เป็น ที่มันทอง
เอามันชอบในลูกกู
หมายถึงพื้นหลังใช่ไหม
ที่มันทอง
เอาไหมล่ะ
ผัวมาอยู่ซ้ำนี่ที่ใจมึงมาสั่งสัวผัวมาอยู่ซ้ำนี่มึงนั่น
เขียนว่าพ่อตั้ม
คืออะไร
กูเดียว
ซื่อๆเด้อ
ถ้าไม่เห็นมันทางเดี๋ยว
เขาตำอันเดียว
พ่อตั้ม
ก็เก็บเอาดิ
เดี๋ยวผมจะมาออก
เป็นยัง
อุ้ย
จ้ะ
หนาที่เด็กมาห่างกันหรอกไอ้เนี่ย
ไม่ยังนี่
ถ้าไม่เอาไปตั้งในเชือกมันกับถุงมุงเนี่ยไปหิวถุงมุงไม่ได้ไปตั้ง
คือประเทศใส่
ฮะ
คือประเทศใส่
พ่อเสียกูนี่ปลอดภัยที่สุด
ตัวนี้เสียไปใส่กาแฟดำ
ปลอดภัยเลย
ย่างน้ำถนนนี่มีแต่รถหักลบกู
แต่ว่าซื้อของมาฝาก
เอาจิละ
เนี่ยคือหลง
หมู่
ลบตัว
เนี่ย
มันจะไปคิดไปหลักกิโล
ฮะ
แก้วบัว
บอกครับแม่มึงอยู่กับผ้า
โอ้ยมันแม่นมันท้องสิ
เดี๋ยวไปซื้อแก้วใหม่
ขอเจ้าภาพมันเพิ่นสิมาจ้างเลยนี่
อ๋อใส่กันไหนจะไปเอาแก้วใหม่ สิไปใส่กาแฟสม
เราจะไปใส่กาแฟดำ แล้วซื้อน้ำแข็งกับอันนี้มาตั้งหาก
นี่เว้ย
ผู้ใหม่ก็เบิ่งพอ
แต่บัดเจ้าสิเอานี่ไปใส่กาแฟดำบัดทีนี้
ผมอุตส่าห์ประกาศว่า16 ปี 16 ปี
เราเห็นเกี่ยวบ่มีกับน้ำแข็งใส่เราก็เลยเอาให้
แผนนี่ของนี่ไปมันท้องนี่
เออคุณแผนน่ะถือแล้วล่ะเจ้าน่ะมาฉากก็ไปวันท้องขุนแผนไปมาจังออกมาขาเขา
<laughs> สรุปก็เลยได้เสียสละเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าบอกกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยเว้ย มันแพ้เลยถุงเท้าก็ใส่ข้างเดียว
โอ้ข่อย